สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขอเชิญพับกบ พบกับถูกแล้ว การพิชิตเขาพระ เราอยู่ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ก็เป็นที่เที่ยวที่หนึ่งที่เป็นที่ลับ แต่ว่าไม่ค่อยลับเท่าไหร่ ใครจะมาก็กด GPS ได้เลยใน Google ด้านหน้ามีเจ้าถิ่น ฉันขอผ่านไปหน่อยนะ ไปเถอะนี่ก็คือวิวข้างทาง แล้วเราก็เดินทางมาถึง นี่บริเวณจอดรถและทางขึ้น ฉันจะตีฆ้อง3 ครั้ง เสร็จแล้วเราออกเดินทางกันได้ นี่เป็นทางขึ้น ระยะทางประมาณ 600 เมตร ด้านหน้ามีต้นไม้หักล้มลงมาขวางทาง เราต้องลอดไป มานี่เดี๋ยวฉันจะสาธิตให้ดู นายรอดมาอย่างนี้นะ จำฉันไว้เป็นตัวอย่าง เป็นไง ฉันเก่งไหมล่ะ รอดมาเลย ตามมา โอ้พี่บ่าวน้องกลัวจังเลย สูดหายใจลึกๆ เกร็งหน้าขาไว้ไม่มีอะไรหรอก นั่นไงล่ะ เราผ่านมันมาได้ เดินทางต่อไป เขาบอกว่าระวังลื่น แต่ว่าทางเดินค่อนข้างดีอยู่นะ วันนี้ฝนกำลังจะตก มีเพียงเราสองคน บรรยากาศมันก็เลยน่าตื่นเต้น ฉันเคยดูทีวีที่นางเอกกับพระเอกติดอยู่ในถ้ำ2 ต่อ 2 แล้วฝนก็ตกไปไหนไม่ได้ ต้องขอบอกว่าเขาลูกนี้นั้นแทบจะเป็นหินทั้งเขา
ทางเดินขึ้นนี่ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงฮะ แต่ก็สวยงาม เป็นหินทั้งเขาเลยนะฮะ ทางเดินก็จะ พื้นจะเป็นหินหมดเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะครับ
เพื่อนๆครับที่นี่นะครับเขาพระ เขาก็จะเป็นหินแกรนิตสีชมพูทั้งลูกเลย แล้วก็เป็นดินแดนที่มหัศจรรย์มีทรัพยากรนั้นทรงคุณค่าอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหินแกรนิตสีชมพู หินสีดำหินมรกต บนยอดเขาพระก็จะมีหินก้อนสีชมพูขนาดมหึมาวางเรียงรายซับซ้อนกันเด่นตั้งนานอย่างน่ามหัศจรรย์เลยนะครับ เราสามารถปีนขึ้นไปเพื่อชมวิวได้อย่าง 360 องศาเลยนะครับ และนี่คือ หินแกรนิตสีชมพูเนื้อผิวจะเป็นประมาณนี้นะ ฉันอยู่บริเวณนี้มันเงียบสงบมากเลย ป่าไม้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์หลากหลายนานาพันธุ์ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นป่าต้นน้ำ เพราะฉันเห็นอ่างเก็บน้ำอยู่ด้านล่าง การเดินขึ้นที่นี่นั้นไม่ยากเท่าไหร่ ทางไม่ค่อยชันนัก จะมีจุดพักตลอดทาง แต่ว่าทางช่วงท้ายๆก็จะรกๆ เป็นทางเดินไปตามธรรมชาติ แล้วเราก็เดินมาใกล้ถึงหินก้อนใหญ่แล้ว นั่นไง มันอยู่ตรงหน้า ดูๆแล้วมันก็เหมือนสวนหินขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จัดเรียงซับซ้อนสลับกันไปมา เกิดปากถ้ำเล็กๆข้างหน้านั่นไง เราจะต้องลอดเข้าไปในนั้น มองไปรอบๆฝนเริ่มตั้งเขา
ขึ้นทางไหน
นี่คือปากถ้ำทางเดินขึ้นไป จริงๆแล้วเราควรจะมาในตอนเช้าจะดีกว่านะ นี่ป้ายบอกว่ามีลอดช่องอยู่ด้านบน ฉันต้องรีบปีนขึ้นไปกินลอดช่องแล้วล่ะ มีคนเอาหินมาเรียงกันแบบนี้ แต่ฉันว่าจะไม่ต่อดีกว่า มันอาจจะเป็นกุญแจทะลุมิติก็ได้
เพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะต้องปีนเข้าไปตามซอกเขาเพื่อขึ้นไปอยู่ด้านบนนะฮะอ๋อซอกมันอยู่ด้านบน ขึ้นมานี่ ตามมา
ฉันต้องขออภัยเพื่อนร่วมเดินทาง ที่ฉันพานายมาลำบากลำบนแบบนี้ หวังว่าคงจะไม่โกรธนะ เราจะไต่ตามซอกหินในถ้ำเข้าไป จนทะลุขึ้นไปด้านบน ตอนนี้รู้สึกว่าเราเหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการเดินทางที่สนุกสนานในที่สุดเราก็โผล่พ้นขึ้นมาได้ แต่ยังก็ต้องปีนขึ้นมาต่อ ระวังหน่อยนะน้อง อะไรหายากแล้ว เสร็จแล้วเราไปกินหมูกระทะกันนะ เอาละระวังระวังหน่อยนะ มันอันตราย
มามา มา
อย่าเพิ่งนะขายังไม่ออกจากรูเดี๋ยวขึ้นก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวฉันขึ้นเอง
โอเค เรามาถึงด่านสุดท้าย เพื่อนๆครับ การที่จะขึ้นไปสู่ก้อนหินบนสุด ของยอดเขาเราจะต้องปีนป่ายไปตามก้อนหินขนาดใหญ่ แล้วต้องผ่านตามซอกเล็กๆ กว้างประมาณ1 ฟุต เป็นรอยที่หินสองก้อนชนต่อกันแต่ไม่สนิท คนที่จะผ่านซอกหินนี้ได้ไม่ว่าจะผอมหรืออ้วน ถ้ามีบุญเขาบอกต้องตั้งจิตอธิษฐานจะสามารถลอดผ่านหินก้อนนี้ไปได้ทุกคน ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เอานะ เดี๋ยวจะลองลอดไปให้ดูนะฮะ ถ้าติดก็ ค่อยว่ากัน <laughs> ติดไหม
เพื่อนๆครับ คนเรามักจะจับจ้องอยู่ที่จุดหมายหรือว่าเป้าหมาย ไม่ใช่อุปสรรค แต่สำหรับการเดินทางที่ออกไป สู่โลกกว้าง ได้สัมผัสได้พบเห็น ได้เจออุปสรรค
ถอยเลยนะ
ขวากหนามปิดกั้นอยู่ข้างหน้าเรา อย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีความสุขในทุกๆวินาที สำหรับทริปนี้คงต้องลากันแล้ว สวัสดีนะครับ